ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ พ่อของเสี่ยวเป่านี่จริงๆแล้วเป็นเจ้านายนะ เกิดอะไรขึ้น พี่จินเฉิน ผู้หญิงคนนี้ป่าเถื่อนมาก เราเพียงแค่อยากจะคุยกับเธอสักหน่อย เธอก็สาดเหล้าใส่ฉันเต็มตัว ชุดนี้ของฉันเป็นชุดสั่งตัดพิเศษนะ ผู้หญิงคนนี้ดูถูกเราต่อหน้าชนชั้น คุณควรจะให้คำอธิบายกับเรา ไม่ผิด ครอบครัวส่งก็ต้องการหน้าตาที่ดี ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเราอย่างนี้ เธอไม่เห็นเราเป็นอะไรเลย เย่เซิงเซิง คุณบอกฉันด้วยตัวคุณเอง เขาทำกับคุณยังไงบ้างเมื่อกี้ โอ้ยพี่จินเฉิน เราจะทำอะไรได้ล่ะ เราแค่อยากให้เธอขอโทษเท่านั้นเอง จินเฉิน คุณนี่แหละคือคู่หมั้นของเหรินใจ เป็นลูกเขยอนาคตของตระกูลทรงเรา คุณจะไม่ช่วยผู้หญิงคนนี้ มาต่อต้านตระกูลทรงของเราใช่ไหม ไม่ว่าอย่างไร ผู้หญิงคนนี้ต้องให้คำอธิบายกับเรา ไม่เช่นนั้น ครอบครัวทรงของเรายังไม่จบกับเธอ ผู้หญิงที่เจ้านายต้องการแต่งงานด้วย เป็นคนของครอบครัวทรงที่ว่านั้นหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้น นั่นก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องตลกสำหรับฉัน เย่เซิงเซิง พูดสิ ถ้าคุณไม่พูดให้ชัดเจน ฉันควรจะช่วยคุณยังไงดี คุณจริงใจที่จะช่วยฉันใช่ไหม แน่นอน คุณ โอ้พี่จินเฉิน คุณหมายความว่าอย่างไร คุณไม่ควรเข้าข้างเธอเพียงเพราะเธอเป็นแม่ของเด็กน้อย เข้าข้างเธอ คุณพูดอะไรนะ คุณเป็นแม่ของลูกชายฉัน ดังนั้น คืนนั้นเมื่อหลายปีก่อนก็คือคุณ พบว่าไม่เคยมีทางเลือกที่สอง พี่จินเฉิน คุณทำอะไรกันแน่ ครั้งที่แล้วในบริษัท คนที่ทำให้ลูกชายฉันแพ้คือคุณ ฉัน ในโรงพยาบาล ไม่ให้ผู้อำนวยการรักษาลูกชายฉัน คนที่ทำแบบนั้นก็คุณอีก เธอยังจัดการให้คนลักพาตัวเสี่ยวเป่า ฉันถึงได้สาดเหล้าใส่เธอ คุณ ทรงซีหยา คุณกล้ามากนะ พี่จินเฉิน ฉันไม่ได้ทำ ทั้งหมดเป็นเพราะเย่เซิงเซิง เธอต้องการใส่ร้ายฉัน ฉันจริงๆไม่ได้ทำนะ พี่จินเฉิน จินเฉิน ใจเย็นใจเย็นหน่อย ลู่จินเฉิน คุณทำอะไร ซีหยาไม่ใช่คนแบบนั้น อย่าไปเชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนี้ เพียงฝ่ายเดียว เธอกำลังกลั่นแกล้งครอบครัวของพวกคุณลูก หรือว่าจริงๆแล้วไม่ใส่ใจครอบครัวทรงของฉันเลยหรือ จินเฉิน ครอบครัวเราสองครอบครัวเป็นมิตรกันมานาน การกระทำของคุณตอนนี้ ฉันทำให้รันรันเสียใจแล้ว ถ้าคุณไม่มีหลักฐาน คุณก็ไม่ควรจะยุ่งกับซีเย่าอีก เร็ว ไป ผู้จัดการหลู หลังจากที่ฉันได้รับข่าวจากประธาน ฉันจับพวกเขาทั้งคู่ที่สนามบิน พวกเขาทั้งสอง คือคนลักพาตัวน้องชายคุณ นางสาวส่ง ช่วยด้วยช่วยด้วย พวกคุณพูดอะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้จักพวกคุณเลย นางสาวส่ง เราได้รับเงินจากคุณแล้วนะ เพิ่งไปลักพาตัว ทำไมถึงเปลี่ยนใจไม่ยอมรับคนอื่น ฉันไม่ได้ทำ ถ้าพวกคุณพูดเพ้อเจ้ออีก เชื่อหรือไม่ว่าฉันจะฆ่าพวกคุณวันนี้ เรายังมีบันทึกการโอนเงินของคุณ คุณคิดจะหนี หนีไปได้หรือเปล่า พี่จินเฉิน ฉันไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเด็ก และตอนนี้เด็กก็ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม เสี่ยวเป่าไม่เป็นอะไร เพราะฉันตอบสนองได้ทันเวลา ถ้าเขาเป็นอะไรไป ฉันจะสู้กับคุณ ลุง ป้า ตอนนี้หลักฐานทั้งหมดชัดเจนแล้ว คุณยังมีอะไรจะพูดอีกไหม แม่คุณต้องช่วยแม่ฉัน คุณทำอะไรแบบนี้ได้ยังไง มันช่างเลอะเทอะจริงๆ ลินโม เอาเธอ และคนร้ายทั้งสอง ส่งให้หมดไปที่ทีมบังคับใช้กฎหมาย กล้าจับตัวลูกชายฉันได้ไง ฉันจะทำให้เธอนั่งคุกให้ขาด ครับ อย่าขยับ แม่ แม่จะทิ้งหนูไม่ได้หรอก ทั้งหมดนี้หนูทำเพื่อพี่จ๋าจ๋า ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาสองคน มีลูก พี่จินเฉินก็คงไม่ทิ้งพี่รันรันหรอก ทั้งหมดนี้หนูทำเพื่อพี่รันรัน คุณไม่สามารถพาเธอไปได้ ป้า ลูจินเฉิน แม่ของฉันในอดีตก็เพราะมาหาคุณแล้วหลงทาง เธอตอนนั้นอายุเพียง5 ขวบ จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรม แต่คุณกลับอยู่ที่นี่แต่งงานและมีลูก คุณทำให้รันใจของฉันพอใจไหม ตอนนี้คุณก็จะพาซียาของฉันไปอีก น้องเขยไอ้น้องเขย อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น ฉันจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร งานรับรองที่พวกคุณเตรียมไว้ มันไม่ใช่การจะยกเลิกการมั่นอย่างเปิดเผยเหรอ รอให้ฉันหาเรานอกลับมาก่อน คุณจะให้เธออยู่อย่างไร พี่ชายส่งน้องสะใภ้คุณก็รู้สถานการณ์บ้านเรา บ้านเราตระกูลหลู่สืบทอดกันมา18ชั่วโคตร ตอนนี้มีลูกชายมาไม่ง่ายนะ ถ้าไม่รับกลับมา แล้วตระกูลเราจะสืบทอดไปอย่างไร ลาวลูก แล้วคุณบอกฉันสิ ฉันจะทำยังไงกับเจอเจอของฉัน หลายปีที่ผ่านมา เธอต้องอยู่ข้างนอก ไม่รู้ว่าเธอเจอความลำบากแค่ไหน รอจนวันหนึ่งเธอกลับมา พบว่าคนรักในวัยเด็กของเธอ ไม่ต้องการเธอแล้ว คุณพูดว่าถ้าคิดดูแล้ว รันรันก็อายุ26แล้ว พวกคุณว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าเธอข้างนอก แต่งงานแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วจินเฉินของเรา ก็ไม่สามารถรอเธอไปตลอดชีวิตได้หรอก แล้วฉันจะทำอย่างไรได้ล่ะ ฉันแค่อยากจะรักษาสิ่งที่เป็นของรันรัน ปกป้องสิ่งที่เป็นของเธอ ฉันผิดหรือ ฉันเข้าใจความลำบากของพวกคุณนะ คุณดูว่าแบบนี้ดีไหม ซงซีหยา เรื่องการลักพาตัวหลานชายคนโตของฉัน ครอบครัวลูกของเราจะไม่เอาเรื่องแล้ว แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ พ่อ เงียบไปซะ นี่ เรื่องนี้ก็ตกลงตามนี้แล้ว เสี่ยวเย่ ครอบครัวทรงมีพระคุณกับครอบครัวหลวงเรา เรื่องนี้ก็ถือว่าฉันทำหน้าที่เป็นปู่ ผิดต่อหลานไปแล้ว แล้วถ้าพวกเธอทำร้ายเสี่ยวเป่าอีกล่ะ เธอกล้าหรือ ถ้ายังมีครั้งต่อไป ฉันจะไม่ยอมง่ายๆ ดี ปล่อยเซียเย่ออกไป ฉันยอมรับให้เด็กคนนี้กลับสู่ตระกูล แต่ว่า ฉันไม่ยอมรับให้ลู่จินเฉินแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ภรรยาของลู่จินเฉินต้องเป็นลูกสาวของบ้านเราเท่านั้น คุณป้า ตอนนั้นทั้งสองครอบครัวตกลงมั่นกำหนดไว้ว่าเป็นการมั่นตั้งแต่เด็ก แม้ว่าทรงรันจะยังอยู่ ก็ต่อเมื่อโตขึ้น การแต่งงานนี้ก็ต้องตกลงกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณตั้งใจไว้แล้วใช่ไหม ก็คือจะเลิกมั่นใช่ไหม ถ้างั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ความร่วมมือทั้งหมดระหว่างสองครอบครัวเราจะถูกยกเลิก เฮ้ยน้องชายน้องสะใภ้คุณอย่าใจร้อนสิ ถ้าคุณทำอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าทำร้ายศัตรู800แต่เสียหายตัวเอง1,000ครอบครัวคุณไม่คุ้มเลย นั่นต้องชดใช้เยอะเลยนะ ฉันไม่กลัวการสูญเสียอะไร ฉันแค่ต้องการทำให้ถูกต้องกับใจหลานของฉัน ลาวซ่ง คุณว่าไง พูดถูกแล้ว บ้านเราหลานหลานก็ไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง เมื่อการมั่นถูกยกเลิกไปแล้ว ต่อไปนี้สองครอบครัวเราไม่ต้องติดต่อกันอีก เฮ้ เราไปกันเถอะ เฮ้ยลุงส่ง น้องเขย เฮ้ยทำไมต้องทรมานกันด้วยล่ะคุณดูสิ เราสองครอบครัวร่วมมือกันมาหลายปีแล้ว ลินโม่ พาไป ใช่ ไม่เป็นไรแล้ว คุณไม่ใช่บอกว่าจะไม่แต่งงานกับฉันหรือ ทำไมไม่อธิบายให้ชัดเจนกับครอบครัวส่ง ฉันเมื่อไรบอกว่าจะไม่แต่งงานกับคุณ คุณดูเอง ที่แท้ก็เป็นเพียงการเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นเธอถึงปฏิเสธฉันที่บริษัท นี่เป็นการเข้าใจผิด คุณไม่ได้ตั้งใจ ที่จะแต่งงานกับพ่อของเย่เสี่ยวเป่าหรือ แล้วคุณจะแต่งงานกับผมเมื่อไหร่ เจ้านาย คุณไม่แต่งงานกับฉัน ฉันก็ไม่รู้เรื่องนี้ พ่อของเสี่ยวเป่าคือคุณ ฉันพูดไปเรื่อยเปื่อย นี่เป็นความเข้าใจผิด และตอนนั้นฉันคิดว่าต้องรับผิดชอบต่อผู้ช่วยเย่ ดังนั้น ถึงจะทำให้ฉันผิดหวังในแม่ของลูกชายฉัน แล้วคุณล่ะ คุณหมายความว่าคุณอยาก คนที่คุณจะแต่งงานคือคุณ คือคุณ แล้วเรื่องของครอบครัวส่งจะจัดการอย่างไร จะมีผลกระทบต่อกลุ่มบริษัทลูกหรือเปล่า ครอบครัวลูกของฉันสามารถเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งได้ ไม่เคยพึ่งพาการแต่งงาน ยิ่งไม่ใช่ครอบครัวส่ง ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะ ดูเหมือนว่าพวกคุณคุยกันได้ดีนะ พ่อนี่พ่อทำอะไรนะ ฮ่าฮ่า เป็นยังไงบ้าง หนูเย่คนนี้ดีใช่ไหม ดีกว่าสาวน้อยที่คุณคุยด้วยข้างนอก แข็งแกร่งกว่าเยอะเลยนะ แล้วยังเรื่องท้องแฝดสามอีก คุณ มันเป็นลูกคุณหรือเปล่า คุณตรวจสอบหรือยังเอ่ย เธอเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสอนผู้ดีหรือเปล่า เธอแค่สนใจเงินของคุณ มีเจตนาไม่ดี ไม่ใช่คนดีอะไร แฝดสาม คุณปู่ของเสี่ยวเป่าพูดถึงฉัน เฮ้ฉันได้ยินว่า น่ารักตัวน้อยคนนี้ก็มาด้วย เธออยู่ไหน ฉันจะไล่เธอออกไปเดี๋ยวนี้ คุณหัวเราะอะไร คุณยังอยากปกป้อง เด็กน่ารักคนนั้นอีกหรือ พ่อ ขอแนะนำให้ท่านรู้จัก คนนี้ครับ นี่คือสิ่งที่คุณพูดถึง มีเจตนาไม่ดี ไม่ใช่สิ่งที่ดี และนะ ยังเป็นผู้หญิงที่ตั้งท้องลูกแฝดสามของฉัน เย่เซิงเซิง จริงๆ แล้วเป็นลูกแฝดสาม เด็กคือลูกของคุณ ลุง ลุง ถ้าคุณไม่เชื่อ
你要是不相信的话，
ฉันสามารถทำการตรวจ DNA ได้ โอ้ดีมากเลย ฮ่าฮ่า บรรพบุรุษของเรามีปาฏิหาริย์ โอ้ ครอบครัวลูกของเรา สืบต่อไปทีละหนึ่งชั่วอายุคน คำสาปนี้ถูกทำลายแล้ว พ่อ ดีมากๆ เลย เสี่ยวเย่ คุณคือผู้มีพระคุณของบ้านเราหลู่เช่นนั้น ตอนนี้เรากลับไปเปิดศาลเจ้าที่บ้านเก่า บอกข่าวดีนี้ ให้บรรพบุรุษทุกท่านรู้ พ่อคุณ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฉันว่าเราควรย้ายกลับไปอยู่บ้านเก่านะ อย่างนั้นฉันจะได้ดูแลคุณได้สะดวกขึ้น แล้วก็ ฉันกลัวว่าทางบ้านส่งจะทำอะไรอีก โอ้ยอย่าชักช้าเลย รีบไปรีบไป รู้แล้วพ่อ เบาๆ หน่อย อย่าทำหลานชายฉันเจ็บ โอ้ยครอบครัวลูกของเรา ช่วยย้ายอันนี้ออกไปด้วยนะ ถ้าอันนี้แตกขึ้นมา เศษกระเบื้องอาจบาดมือได้ ใช่ แล้วก็อันนี้ด้วยย้ายออกไป ใช่อันนี้แหลมเกินไป กล่องกระดาษก็เอาไปด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย นี่ ย้ายออกไปหมดแล้ว แม่ พ่อคิดจะให้เราอยู่ที่เสียหายนี้หรือ
毛坯吗？
มีความเป็นไปได้สูง ฉันทำเพื่อความปลอดภัยของพวกเธอ นั่นก็เวอร์ไปหน่อยนะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ แม่ พวกเธอกำลังทำอะไร ฉันอยากช่วยคุณนะ ฉันจะเข้าห้องน้ำ คุณจะช่วยยังไง งั้น ระวังเท้าด้วย มา คุณ นอนได้แล้ว ฉันไม่มีอะไรแล้ว นอนด้วยกันสิ
一起睡。
ไม่อย่างนั้นล่ะ แต่ว่า ไม่มีแต่ว่า
没有可是。
เซิงเซิง หลายปีที่ผ่านมา เธอเลี้ยงเสี่ยวเป่าเพียงลำพัง เป็นฉันที่เป็นสามีและพ่อ ที่ไม่ได้ทำหน้าที่ให้ดี จากนี้ไป ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอจากไปอีกแล้ว ใน3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ เฮ้เฮ้ ลุงส่ง พรุ่งนี้เราไปตกปลากันไหม เฮ้ จบแล้วลุงส่งไม่สนใจฉันแล้ว ลุงลูกคนนี้ยังมีหน้ามาชวนฉันไปตกปลาอีก ลูกชายของเขาหมาจือกำลังจะแต่งงานแล้ว รั่นรั่นของฉัน ฉันไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่ามีใครรังแกเขาหรือเปล่า แม่ พ่อ มีข่าวของรั่นรั่นแล้ว รั่นอยู่ที่ไหน รั่นรั่นอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าในเฮเฉิงตลอดเวลา มานานแล้ว ฉันเพิ่งติดต่อคณบดีเมื่อกี้นี้แล้ว เธอกำลังตรวจสอบอย่างละเอียด เราจะทราบที่อยู่ของรันรันเร็วๆนี้ จริงๆ นะ ดีมาก รันของฉันกำลังจะกลับมาแล้ว CR พรุ่งนี้เราไปซื้อเสื้อผ้าให้รันรัน และของใช้ในชีวิตประจำวัน ฉันจะชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปตลอดหลายปีนี้ ให้ครบถ้วน ใช่ คุณนายผมมาแล้ว คุณนายผมจะพาคุณเข้าไปพักผ่อนในบ้าน ไม่ใช่ คุณนายผมมา คุณนายผมพาคุณเข้าไปพักผ่อนในบ้าน ไม่ใช่ จริงๆไม่ต้อง นี่ เสี่ยวเย่ คุณห้ามทำงานเด็ดขาดนะ อย่าทำงานหนักเกินไปนะ หลานๆของเรา ก็ทนไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไร หมอบอกแล้ว ตอนท้องต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆ งั้นไปช้อปปิ้งเถอะ อ๋อ คุณดูสิเสื้อผ้าคุณเก่าไปหมดแล้ว ควรจะซื้อชุดใหม่มาสักหน่อย คุณยังไม่เคยไปห้างสรรพสินค้าของเราเลยใช่ไหม เล็กสู่ ครับ พาคุณนายเล็ก ไปห้างสรรพสินค้าของเรา ครับ คุณหนูครับทางนี้ครับ อ้าวก็ตกลงกันแบบนี้แหละ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ จินเฉิน เสี่ยวเย่ไปห้างของเราแล้ว คุณไปเป็นเพื่อนเธอหน่อย นางเสี่ยว คุณหลูกำลังจะมา ขอพาคุณไปเที่ยวก่อนนะ คุณนลี คุณเย่เป็นลูกค้าที่สำคัญที่สุดของเรา เอาสินค้าใหม่ที่เพิ่งมาถึงนำออกมา ให้คุณเย่ลองดู ค่ะ คุณหยางโปรดตามผมมาค่ะ ฉันได้ยินว่าเสื้อผ้าที่ฉันชอบ มีสินค้าเข้ามาแล้วใช่ไหม ช่วยห่อมันให้ฉันด้วย เสื้อผ้าตัวนี้แน่นอนว่าเธอจะชอบ ขอโทษนะคะคุณส่ง คุณมาช้าไปแล้วค่ะ คุณสนใจเสื้อตัวนั้น แต่มีลูกค้าคนอื่นลองไปแล้ว อย่างนั้นเหรอ ไปกันเถอะ แม่ เย่เซิงเซิง แย่งเสื้อของพี่หรานหรานไป เย่เซิงเซิง ถอดเสื้อออกมาให้ฉัน จะไปไหน กลัวอะไร มีธุระอะไรไหม เสื้อตัวนี้ ฉันซื้อให้ลูกสาวของฉัน เธอมีสิทธิ์อะไรใส่ เสื้อตัวนี้ มันถูกจองโดยนางทรงหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ถ้ามันถูกจองไปแล้ว ฉันจะให้คุณใส่ได้อย่างไรล่ะคะ นางทรงคะ เสื้อผ้าตัวนี้มีคนแย่งกันซื้อมากค่ะ มันเป็นแบบใครมาก่อนได้ก่อนค่ะ อะไรคือใครมาก่อนได้ก่อนคะ เย่ ซางซาง คุณแย่งจินเฉินพี่ชายไปจากฉัน ตอนนี้คุณยังจะแย่งเสื้อผ้าของพี่รันรันอีกเหรอ คุณตั้งใจที่จะขัดแย้งกับครอบครัวทรงหรือเปล่า หรือว่า คุณคิดว่าของของพี่รันรัน ทั้งหมดเป็นของคุณ ทรงซีหยาสมองของคุณมีไว้แค่ประดับหรือไง ฉันมาถึงก่อน ฉันไม่ได้แย่งกับพวกคุณเลย คุณนายทรง ในเมื่อคุณชอบชุดนี้มาก งั้นฉันยกให้คุณ คุณหมายความว่าอะไร คุณหมายถึงว่า ของที่คุณไม่ต้องการ ถึงจะเหมาะกับพี่รันรันเหรอ เย่เซิงเซิง คุณคิดว่าตัวเองเป็นอะไร ดูถูกบ้านฉันรันรัน พวกคุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ เมื่อคุณไม่ยอมรับทั้งที่ฉันยกให้ งั้นฉันก็ไม่ยกให้อีกต่อไป ตอนนี้คุณถอดเสื้อผ้าออก เสื้อผ้าชิ้นนี้วันนี้ คุณจำเป็นต้องยกให้รันรันของฉัน รอยแผลเป็นนี้ ถอดมันออก คุณหญิงส่ง นางเหยามีฐานะสูง ขอคุณอย่าทำให้เธอลำบากนะ เธอมีฐานะสูง ไม่ใช่เธอแค่ไปพึ่งพาพี่ชายจินเฉินหรอกหรือ ไม่อย่างนั้นด้วยตระกูลเธอแบบนั้น ก็คงไม่สมควรมาที่ร้านหรูแบบนี้หรอก แม่ แม่อย่าไปเชื่อเธอเด็ดขาด เธอแกล้งทำตัวน่าสงสารในออฟฟิศทุกวัน เพื่อหลอกล่อพี่จินเฉิน เธอมีแผนการเยอะมาก ฉันต้องตาฝาดแน่ๆ รันรันของฉัน จะเป็นผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง ฉันเจอผู้หญิงแบบนี้มาเยอะแล้ว ไม่ยอมเดินตามทางที่ถูกต้อง ตั้งใจอยากจะไต่เต้า แต่งงานกับคนรวย คงเคยเข้าร่วม คลาสสอนวิธีเป็นสาวไฮโซ คุณไม่น่าจะคิดจริงๆว่าการมีลูกชาย จะทำให้คุณได้นั่งบนนี้ คุณก็แค่อยากเป็นมาดามบ้านหลังใหญ่ คุณไม่ได้ดูตัวเองบ้างเหรอ คุณไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม เร็วหรือช้าวันหนึ่ง พี่จินเฉินจะเบื่อคุณ ใช่ไหม ในสายตาคุณ นอกจากคนที่เหมาะสมกับคุณ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ แน่นอน ด้วยตระกูลอย่างคุณ ไม่มีสิทธิ์ตลอดชีวิต ย้อนไป3ชั่วอายุคน ทุกคนล้วนมาจากชาวนา ยิ่งไปกว่านั้น อนาคตยังอีกยาวไกล ฉันกับหลู่จินเฉินจะเป็นยังไงนะ เดินไปแล้วค่อยว่ากัน ฉันให้คุณไปแล้วเหรอ คุณจะจบมันสักทีไหม ถ้าคุณไม่ถอดเสื้อผ้านั้นออก ก็อย่าคิดจะไปไหน ถ้าฉันไม่เข้าไปฉันจะถอดให้คุณได้ยังไงล่ะ งั้นคุณก็ถอดที่นี่เลย ถอดให้ฉันดู คุณทำอะไรกันอยู่ เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ป้าโกรธก็เอามาที่ฉันได้ ไม่จำเป็นต้องเอาความยากลำบากมาให้เฉิงเฉิง ลู่จินเฉิน คุณจริงๆก็ถูกผู้หญิงคนนี้ หลอกลวงจนหมดสติไปเลยนะ ฉันเข้าใจว่าคุณโกรธ แต่ไม่ว่าอย่างไร ขอโทษคนที่ทำร้ายคุณคือฉัน ไม่เกี่ยวกับเซิงเซิงเลย คุณจริงๆควรถูกลงโทษหนัก ถึงจะตาย100 ครั้ง ก็ไม่สามารถชดเชยให้รันรันของฉันได้ เรื่องนี้ ฉันจะให้คำตอบกับตระกูลซ่ง ไม่จำเป็น รันของเราจะกลับมาเร็วๆ นี้ ลู่จินเฉิน สิ่งที่คุณติดค้างรันของเรา ชดเชยไม่ได้ตลอดชีวิต ไปเถอะ ไม่เป็นไรจริงๆ นะ ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ได้ นางเย่ คุณลู่ได้ซื้อเสื้อผ้าตัวนี้ไปแล้ว เขายังเลือกของอื่นๆอีกหลายชิ้น ทุกอย่างถูกห่อไว้ที่นี่แล้ว ฉันจะช่วย เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้าน ข้อความ ว่าไง คุณแม่ผู้อำนวยการ เกิดอะไรขึ้น เซินเซิน พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ 20 ปีของบ้านเด็กกำพร้า กลับมาดูสักหน่อยสิ ได้ ฉันไม่ได้กลับไปเยี่ยมคุณนานมากแล้ว ฉันจะไปแน่นอน เราได้แจ้งให้ทุกคนที่มีอายุใกล้เคียงกับนางสาวทรงหรัน ทราบแล้ว พวกเขาจะมาครบทุกคนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันจะให้ทุกคนทำการตรวจ DNA วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการหาเจี้ยนเจี้ยน พรุ่งนี้ฉันจะไปพบคุณแม่ผู้อำนวยการ คุณคิดว่าใส่อันนี้เป็นยังไง ไม่ได้ อันนี้ทำให้ฉันดูผอมเกินไป คุณแม่ผู้อำนวยการจะเป็นห่วง อันนี้ล่ะอันนี้ อันนี้ทำให้ฉันดูไม่สดใส แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้จะทำให้อ้วนไหม เอาอันนี้แหละ อันนี้ดูอ้วนตุ้ยนุ้ย สีหน้าก็ดูดี แม่ของผู้อำนวยการเห็น ต้องชอบแน่ๆ จริงเหรอ จริงๆ ได้สิ มาเถอะ คุณชอบมากขนาดนี้เลยเหรอ คุณแม่คณบดีของคุณ ตอนเด็กๆ ถ้าไม่ใช่เธอ ที่เก็บฉันไว้ข้างถนน ฉันยังไม่รู้เลย ว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ไหม แล้ว คุณไม่เคยคิดถึงพ่อแม่ของคุณเลยเหรอ เมื่อก่อนฉันยึดติดกับญาติพี่น้องมาก แต่หลังจากมีเสี่ยวเป่าแล้ว ฉันก็พอใจแล้ว แต่ว่า แม่ผู้อำนวยการก็จริง ๆ แล้วสำหรับฉัน เหมือนแม่แท้ๆ เลย ดี งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปกับคุณ แต่ฉันมีประชุม อาจจะมาสายหน่อย จริงเหรอ เธอก็เหมือนครึ่งหนึ่งของแม่ฉัน ดังนั้นฉันต้องไป เสี่ยวบาว ก่อนหน้านี้ คุณกับแม่ลำบากมากใช่ไหม แม่ต้องทำงานหลายงานทุกวัน เหนื่อยขนาดนี้ ถึงเลี้ยงฉันให้โตมาน่ารักและสวยงาม สุดท้ายคุณก็ได้ประโยชน์ไป ฉันคำนวณดูแล้ว ฉันใช้เงินไปทั้งหมด 193,800 บาท พ่อจะคืนเงินให้แม่ใช่ไหม พ่อจะเอาเงินไปทำอะไร แม่บอกว่า ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ายังมีเด็กอีกมาก ต้องพยายามหาเงินเพิ่ม ให้เด็กๆนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น ดี ดีพรุ่งนี้นะ พ่อจะให้ลุงหลินโม่ไปบริจาคที่บ้านเด็กกำพร้า ได้ไหม วันนี้เป็นวันที่รับร่านร่านกลับบ้าน ไม่รู้เลย เธอยังจะจำฉันได้ไหม แม่ คุณดูเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อนเลย ต้องจำได้แน่นอน ใช่ ไม่เปลี่ยนไปเลย ลุงส่ง คุณคิดว่าชุดนี้ของฉันเป็นยังไง นี่คือเสื้อที่รันรันใส่ในวันที่เธอหายไป ฉันเอามาจากตู้เสื้อผ้าโดยเฉพาะ เพื่อใส่มัน เพื่อให้เมื่อเธอเห็นฉัน จะรู้สึกคุ้นเคยมากขึ้น ดีมาก คุณอย่าตื่นเต้นนะ วันนี้เราต้องหาลูกสาวเจอแน่นอน ไปกันเถอะ คุณผู้อำนวยการ ท่านทั้งสองนี้คือแพทย์ที่จะทำการตรวจ DNA วันนี้ วันนี้ก็รบกวนคุณนะ ขอให้ตรวจทุกคนทีเดียว ไม่ให้พลาดแม้แต่คนเดียว คุณทรงโปรดวางใจได้เลยครับ ผมและทางโรงพยาบาลจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ เราจะตั้งโต๊ะลงทะเบียนที่นี่ ให้แพทย์มาทำการเก็บตัวอย่างที่นี่เลย ดีครับ คุณหนู ลงทะเบียนทางนี้ค่ะ ดี คุณหนู เราต้องเก็บตัวอย่างเลือดจากปลายนิ้วของคุณ ทำไม เด็กที่มาวันนี้ ทุกคนต้องเจาะเลือด คุณแม่ผู้อำนวยการ การเจาะเลือดเพื่อลงทะเบียนข้อมูล DNA ของคุณ เผื่อว่าจะมีพ่อแม่คนไหนมาตามหา เราจะได้ติดต่อคุณได้ง่ายๆ ได้ ขอบคุณ เสียง ได้ยินว่าคุณเจอพ่อของเด็กแล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะแต่งงานเร็วๆนี้หรือเปล่า ถึงเวลานั้น ส่งบัตรเชิญให้ฉันนะ ไม่ต้องห่วง คุณเป็นแม่ของฉัน โอเคไปกันเถอะ รีบไปตรวจสอบ